મેચોની થઈ ગયું છે ใจจะใกล้พึ่แม่เลยโควิดแฝงยังนี่ันแต่งนีเดืดร้นแทยไใยไๆพูดให้ดีๆนะพี่สุริยอเนี่ยเขาแค่เป็นแฟนพี่ในความคิดของพี่